สวัสดีครับ ผมนายณัฐวัตร ศุภสุวรรณพงษ์ครับ ID 1560202234 ครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับบทที่ 7 นะครับ เรื่องผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์หมายถึงสิ่งที่นำเสนอแก่ตลาดเพื่อให้เกิดความสนใจนะครับ แบ่งออกเป็นจับต้องได้กับจับต้องไม่ได้ครับ ต่อมาก็คือประเภทของผลิตภัณฑ์นะครับ แบ่งออกเป็นจำแนกตามอายุการใช้งานนะครับ ก็สามารถแบ่งออกเป็น ไม่คงทน กับคงทนนะครับ แล้วก็จำแนกตามลักษณะทางกายนะครับ ก็แบ่งออกเป็นจับต้องได้กับจับต้องไม่ได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือจำแนกผลิตภัณฑ์ตามวัตถุประสงค์นะครับ สามารถแบ่งออกเป็น สินค้าบริโภค แล้วก็สินค้าอุตสาหกรรมนะครับ องค์ประกอบของผลิตภัณฑ์นะครับ ก็จะมี ผลิตภัณฑ์หลัก
เออเปิด
แล้วก็จะมี ผลิตภัณฑ์ที่มีตัวตนนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือผลิตภัณฑ์ควบนะครับ วงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์นะครับ แบ่งออกเป็น 4 ช่วงเวลานะครับ
มีช่องว่าง
ช่วงที่ 1 ก็คือขั้นแนะนำนะครับ
มือตอบแล้ว
ช่วงที่ 2 ก็คือขั้นเจริญเติบโตนะครับ ช่วงที่ 3 คือขั้นเจริญเติบโตเต็มที่ ช่วงที่ 4 ก็คือขั้นตกต่ำนะครับ ครับบทที่ 7 ก็มีแค่นี้ครับขอบคุณครับ